เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับ ที่น่ารักทุกคนเลยนะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่เกมซ่อนหานะครับ ในด่านใหม่นะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ กับด่านโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน วิมีทีมแอบแซบด้วยอีแอบแซบ number 11นะกระโดดทักทายก่อน นะครับวันนี้เราจะได้มาเป็นโต๊ะนักเรียนนะฮะ โต๊ะนักเรียน <laughs> ชิบหายแล้วกู โต๊ะนักเรียนเฮ้ย โต๊ะนี่โต๊ะมาอยู่กับเก้าอี้นี่โต๊ะมาอยู่กับเก้าอี้คุณผู้ชม จุดๆนี้เดี๋ยวทำไมมันโต๊ะมันไม่ตรงวะ ทำไมโต๊ะไม่ตรงแถววะเดี๋ยว ตรงนี้ โอเค แอบแซบนะครับณจุดนี้นะฮะเรามาอยู่ตรงนี้กันนะไปดูคนอื่นกันดีกว่านะว่า เรียนเป็นอะไรนะฮะเอาตู้เก็บน้ำนะครับไปก่อนเลย <laughs> ตู้เก็บน้ำอันนี้อะไรอ่ะกูเกลียดหมิงนะไอหมิงกระโปงของม้า <laughs> กระโปงของม้าดิโอ้โห อันเท่าแขนเป็นแฟนไม่ได้ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งมาตีโอ้โหไอ้นี่มัน เลเวล108อ่ะคุณผู้ชม ถ้าทางความเชี่ยวชาญนี่มาเต็ม อย่านะ โอ้โหแล้วอยู่ตรงนี้กัน <laughs> อยู่กันเป็นปาร์ตี้เลยมีทั้งทีวีมีทั้ง อยู่กันเยอะเลยเนาะที่สงสัยเนี่ย กูเกลียดหมิงตีนะเมื่อกี้มันตายไปแล้วนะน่าจะคืนชีพมานะ บอยแบนด์ผอ <laughs> ไหนเนี่ย โรงเรียนอะไรจ๊ะ นี่สงสัยมันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆเหลืออีกตั้ง8อันนะครับอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย อีแอบแซบนี่เป็นอะไร เป็นจอคอม อยู่ตรงนี้นะฮะ นะบันนี่เป็นถังขยะ กระต่ายน้อยนะฮะบักบันนี่ <laughs> ช่องแชทนี่คืออะไรเนี่ย สิงโตเขามีสิงโตนำโชคนะอีนี่สิงโตนำตลกนี่คืออะไรเนี่ยมียาเคกับเฮโรอีนไหม <laughs> บ้าไปแล้วคนกินข้าวควายกินอะไรนะคุณผู้ชมทายด้วยฮะ ควายก็ต้องกินหญ้าใช่ไหมนะ เฮ้ย วิ่งติดอะไรตรงนี้ ออกไป ชิวนะโอเคโอเค แอบแซบตัวจริงหรือเปล่าตัวจริงตัวจริงเลยจ้า นะฮะอย่าเวอร์ดิเซิร์ตไอ้พวกนี้นี่พยายามหากันบนหลังคานะฮะ โดยเฉพาะไอ้กระโปกม้านะครับ ไอ้กระโปกม้านี่ อันใหญ่นะฮะ แต่สมองคนหานี่ไม่ใหญ่นะฮะหาไม่เจอนะครับ <laughs> คนนี้ก็สะอึกจังเลย โอ้โหสะอึกครับแป๊บนึงก็กินน้ำฮะ ปาระเบิดผ่านหน้า <laughs> ปาระเบิดผ่านหน้ากูเลย บอกมาบอกต้องมีสักตัวแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นจ้า เออนั่นแหละข้ามกูไป <laughs> ขอบคุณแอบแซบจริงๆจุดนี้เฮ้ย เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเออข้ามไป แล้วแต่กูอย่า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 ขอร้อง โอ้ย โน โอ้โหนีเวียเบาสบายดูข่าวใส่ไม่มัน ไม่น่าเลยเจมส์ น่า กำลังเนียนอูเรืออยู่หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวทั้งขยะ จะรอดอยู่แล้วอ่ะ โธ่โอ้ยมีคนสวัสดีเราเต็มเลยสวัสดีครับ มาต่อกันในด่านที่2กันดีกว่านะฮะกับด่านออฟฟิศนะออฟฟิศนี้มีรักแน่นอน สำหรับคนที่แอบเล่นเกมนี้ในออฟฟิศนะก็ เข้าใจนะว่าอยากจะพักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้เราเป็นต้นไม้นะฮะ สายธรรมชาติอีกแล้ว เบื่อเบื่อแต่สายธรรมชาติเนี่ย ได้มาทีไรนี้เรารอดทุกทีเลยนะนี่ว่าเนียน เนียนจัดประหยัดจริง นะ มันจะมาซ่อนตรงไหนดี ต้องอยู่ใน ความที่ มีธรรมชาติในห้องประชุม <laughs> แบบนี้อ่ะ ผมว่านะ จากใจ คุณผู้ชมคิดว่าไง เดี๋ยวนะ ชื่อโอเคประมาณนี้นะจ๊ะนี่อะไร <laughs> มันอยู่กับหลายคนเนี่ยเอื้อ <laughs> สังหารหมู่เนี่ย เฮ้ยโอ้โหโดนแต่หัววันเลย โดนแต่หัววันเอ้ยขึ้นอุ้ยมาใหม่มาใหม่อ๋อ4 3 2 1อัพ round 2ผมอยากเข้าไปห้องนี้มากเลยนะครับคุณผู้ชม นะคนบ้าอะไรชื่อทีเล็กบินได้ ทีเล็กบินได้ <laughs> ทีเล็กบินได้โดนจ้องให้กูรอดเถอะขอได้ดูชื่อ นะ อะไรแวบๆอะไรแวบๆอะไรแวบๆแม่ แม่ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆดิเพื่อน ใจเย็น นะเข้าไปในห้องนั่นแหละ ห้องนั้นมึงห้องแตกกูไปก่อนละกูไปก่อน ตื้อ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  ไม่เห็นกู ขอบคุณ เออ เฮ้ย เดี๋ยวมันเดินติด โอ้ชิต เว้ยแล้วกู ผู้ชม เวรแล้ว เวรแล้วเวรแล้ว เวรแล้ว เดี๋ยว ล็อกไปตรงนี้แป๊บ โอเค ใจเย็นๆนะทุกคนนะ ใจเย็นๆนะคนหานะ โอ้ยให้กูรอดเถอะเดี๋ยวชื่อก็บอกอยู่ ไอ้นี่มาแล้วไอ้นี่มา อย่า นั่นแหละตีไปตีอีกทีสามแล้ว ตีไปอีก ตีนี่ โอ้ยเดี๋ยวไม่ตีเหลืออีก5 วิมันจะเริ่มอาละวาดแล้วนะคุณผู้ชม อย่าหันมาดิ อุ้ยปาระเบิดใส่เลยเหรอ หลังหันไปข้างหลังกูจะเดินไปทางนี้อย่า ไปละ กูไปละ มันมาแล้ว มันมาแล้วอย่า มันจะตีอยู่แล้ว โน่เหลืออีก2 คนนะครับ อ๋ออีก2 คนที่ปิดชื่อไว้นะฮะโอ้เรารอดไปได้ถึงจุดนี้ได้ยังไง อยากเข้าไปในห้องนี้มากกว่านะครับห้องนี้นี่เนียนเป็นกล่องได้ง่ายกว่านะฮะ หมดเวลา ตึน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 โอ้โหเป็น สิงโตนำตลก <laughs> ไม่ใช่นำโชคนะเฮ้ยกลับอีกแล้วกลับอีกแล้วคุณผู้ชมนะกลับมาในห้องในด่านโรงเรียนของเรานาอยู่นะครับ นะ คุณครูให้การบ้านทุกวัน โอ้ยตายแล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะลองล็อก อ๋อเราเป็นบอร์ดนะฮะ เป็นบอร์ด ไปซ่อนตรงไหนดีวะเนี่ย ให้ตาย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บอร์ด บอร์ด บอร์ดงั้นเหรอ แม่งเอ้ย ตรงนี้ไม่จะเนียนหรอวะ <laughs> ผมว่าผมกลับเข้าไปดีกว่านะ ยึบ นะ ยึบ เนียนป่าวะ เฮ้ยมัน ไม่เนียนนะ ฮึบ ตัวนี้ ฮึบบุก ก็แม่งก็ไม่เนียนอยู่ดีอ่ะคุณผู้ชมเอ้ย เดินผ่านมาก่อนอย่างนั้นอย่างนั้นอย่าหันมาอย่าหันมานั่นแหละ ขอบคุณที่รอให้เดี๋ยวมันยังไม่ชิดนะคุณผู้ชมเห็นว่ามันยังมีช่องว่างอยู่อะ เฮ้ย เราไม่เห็นกูเหรอ โอเค เอาโต๊ะทีเล็กบินได้ทีเล็กบินได้ทีเล็กบินได้ อย่าเพิ่งมาตีกูอย่าเพิ่งมาตีกูอย่าเพิ่งมาตีกูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้สิงโตดำตลกอย่าเพิ่งสิงโตดำตลกเออ เดี๋ยว โอเค <laughs> กูรอดไปได้ยังไงวะ นะ โอ้ย โดดไปโดดมามีคนบอกแอบแซบมึงมันไม่เนียน ไม่เนียนแล้วยังไงรอดมาได้ถึงจุดนี้แล้วยังไงล่ะ เอาไง นะเป็นใจกันเยอะ นะ เอาละเว้ย นะฮะ เศร้าแป๊บ <laughs> มีคนชื่อเศร้าแป๊บเลยนะเป็นเก้าอี้นะ โดนหรือเปล่าแน่โดนหรือเปล่า เอาละเว้ย มีใครเป็นคนหาบ้างเอ่ย น่ไอ้ห่ำม้าที่ออกไปแล้วเหรอ ไหนทีเล็กบินได้ <laughs> ทีเล็กบินได้ ทีเล็กอันนี้ก็ไม่ได้บินได้นะอันนี้กระโดดได้ นะอย่างแสบเป็นแปรงลบกระดานนะคุณผู้ชม นะแปรงลบกระดาน แล้ววันนี้มันจะตีโดนกันไหมเนี่ย เอื้อ โดนแล้ว โดนแล้วนะคุณผู้ชมเอ้ยณจุดนี้ เหลือ7คนนะครับ มี โอ้นี่อยู่เป็นปาร์ตี้เลยเนี่ย อยู่ทั้งโต๊ะทั้งอะไรหมดเลย นะโอ้โห อย่าเวอร์ดิสัตว์ <laughs> แม่ง โดนปาระเบิดอัดตายคู่เลยนะตายคู่ ตายคู่เลย จะพิมพ์ ห้องนี้ยังไม่เลิกหากันดีครับ เอานะ43นาทีสุดท้ายนะครับณจุดนี้ นี่ไอ้ตีแหลกตีแหลกเฮ้ยต้นไม้มึงอย่าเพิ่งขันดิต้นไม้มึงนิ่งไว้ มึงตีไว้อีกช่องแชทเนี่ยตีรูปตีรูปรูปอะไรเหรอมึงเชียร์ให้ตีกูใช่ไหม บอกไปมันก็ไม่เห็นนะ โต๊ะบ้าอะไรมาอยู่ข้างหน้าวะเนี่ย โต๊ะครูใหญ่เหรอ ใจเย็นตีแต่โต๊ะนะตีแต่โต๊ะ9 8 7 6 5 4 3 2 1เย้ ตื่น สุดยอดสุดยอดสุดยอด แหม เอาละครับในด่านสุดท้ายนะฮะกับด่านที่คุ้นเคยนะครับกับด่านถนนใหญ่รูรานะฮะรู้ว่าทำไมต้องมาจบด่านนี้ตลอด <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอาละตอนนี้นะฮะเราจะต้องเป็นไฟจราจรอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ แต่รู้สึกว่าการอัปเดตครั้งใหม่มาเนี่ยมันจะเพิ่ม prop ต่างๆมามากขึ้นนะคุณผู้ชมสังเกตได้ถึงต้นไม้นะฮะแล้วก็ความรกนะที่มันทำมาเพิ่มขึ้นทำให้แบบ เรานั้นหายากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะตอนนี้แอบแซบของเรานะฮะจะทำหน้าที่ เนียนกิ๊กอีกแล้วนะครับง่ายๆคือเราต้องแอบแซบเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นไฟจราจรเช่นเดิมนะฮะ จุดนี้เลยนะครับ จุดเลี้ยวเลยนะฮะเจียวหลุดนะครับผวนปั๊บนี่ใช่เลย อันนี้นิดหน่อย ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยใช่เลย เอาละครับไปชิบหาย <laughs> มาถึงตีตุ๊บตับตุ๊บตับ ใจเย็นนะจ๊ะ นี่ อะไรใครมันชื่อ <laughs> มาเป็นทุกพยางค์เลยนะทุกวรรณยุกต์ อันแรกนี่ไม่เท่าไหร่นะครับอันที่สองนี่ <laughs> สรุปก็คือมันไม่เป็นคำหยาบใช่ไหม อ๋อ ตี แหลกแจกทีวีสีนะฮะเรียกได้ว่า แอบแซบนะครับไฟจราจรก็ยัง ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> หาไม่ค่อยเจอ หาไม่ค่อยเจอ <laughs> นะใครมันชื่อแคบกระพือวะใครเดี๋ยวต้องไปหาตัวกลางกันนะ ใครมันชื่อ อะไรกระพือกระพือวะ อ๋อตายไปแล้วนะ ตายไปแล้วนะครับโอ้ก็ว่าทำไมด่าไอ้สัตว์ นี่อะไรเนี่ย ไฟจราจร <laughs> ไฟจราจรมาลอยได้ โดนตีไปดิ เอานะเหลือใครอีกบ้างเอ่ย เหลือตรงนี้นะครับสวยหลบในนะฮะ โนเนมโนเนมบอกไฟไปอยู่ในตรงนี้นะ เหลือกี่อันเนี่ยเหลืออีก4อันนะครับคุณผู้ชมณจุดนี้ โอ้เหลืออะไรบ้างเนี่ย เหลือรถนะฮะ ไก่กาอาราเล่ <laughs> ไก่กาอาราเล่นะครับนะอาราเล่ด้วยโอ้ยโยโย่นะคุณผู้ชมเคยดูไหม ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่เป๊ปซี่ลูคี้ เป๊ปซี่ลูคี้มันอยู่ตรงนี้อะไรเลยวะ แล้วมันทำไมมันขึ้นมาได้ไงอะ นี่มาแล้ว อีฮีฮีนี่มาอีก บาบโดนโดน โดน มันหาเก่งจังวะเหลืออยู่3อันนะครับเหลือรถยนต์นะแล้วก็ เรานะฮะ แล้วอีกคนหนึ่งใครอ่ะ อ๋อ <laughs> ไก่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 อะไรไก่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  ไก่ไก่มันลอยเลยอยู่ตรงนี้ โอ้โหแล้วมันขึ้นมาได้ยังไงวะ คนเรานี่มันอัศจรรย์นะ ไม่ได้ว่าของจริงนะครับไอ้ไก่ไก่ ไก่ไก่ ใครมาหวดในแถวนี้โนเนม โนเนม นายต้องสังเกตทางซ้ายเข้าไว้ ดูเนี่ยมันอัปเดตเข้ามาเพิ่มเพียบเลยนะครับทั้งพวกป้ายนู่นนี่นั่นนะก็คือทำให้คนที่จำ map ได้แล้วก็จำยากยิ่งขึ้นไปอีกแล้วกันนะครับนะเป็นอะไรที่แบบแม่งดีมากนะฮะ ก็รอมันอัปเดตอย่างนี้มานานแล้วนะครับรู้สึกว่าด่านอื่นก็จะเป็นเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้นี่ เรานี่เนียนกิ๊บจริงๆนะ ไอ้ฮีฮีฮีนี่ไปแล้วเหรอ ฮีฮีฮีไปแล้วนะ เหลือคนหาอีก2คนนะครับกับ ตัวซ่อนแค่2คนเท่านั้น ในเวลาอีก10วินาทีโอ้โหสบาย คุณผู้ชมเอ้ยสบาย สบายเฮ้ยไก่ไก่เพื่อนไก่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 ก็เลยไก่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  นี่ <laughs> แล้วมาติดกันได้นะ แม่สุดยอด เดี๋ยวนะนั่นชื่ออะไรนะ <laughs> กูไม่มี กูมีแต่ห้ามนะก็สำหรับในวันนี้นะฮะก็เป็นไงกันบ้างครับดูกันแล้วสนุกกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะสำหรับในเกมนี้นะครับในเวอร์ชั่นอัปเดตใหม่ในความรกรุงรังนะฮะก็ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบเกมนี้มากๆนะฮะฝากคุณผู้ชมกดไลค์นะครับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะใครชอบมากๆเลยฝากกดไลค์ย้ำๆๆๆรัวๆเลยเอาละแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับโอเคก็สำหรับในวันนี้นะฮะใครชอบเกมนี้นะครับก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์แล้วก็ใครที่อยากได้เกมถูกๆนะฮะเกมราคาถูกอย่าลืมแวะไปที่เว็บ g2a.com นะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะฮะอย่าลืมกดกันไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทาง G2A นะครับและทาง NVIDIA นะฮะและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า อย่าลืมแวะมาเล่นกันเยอะๆนะครับ